เป็นว่าถูกปล้นทั้งยาเสพติดแล้วอาวุธปืนไป นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับแก๊งค้ายาเสพติดรถ5คันมากัน20กว่าคนได้ ตอนกำลังหลบหนีนะครับหลังจากชิงยาบ้าของกลางแล้วก็ชิงปืนจากเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดที่สงขลานะเป็นฝ่ายปกครองนะฮะ ขณะเข้ารอซื้อยาไอซ์จากเอเย่นค้ายาในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ 19:45 น.นะครับของคืนที่ผ่านมาจุดตรงนี้คือทางเข้านิคมร่วมพัฒนาที่ชาวบ้านเรียกว่าศาลาเขียวในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา นี่ตอนนี้นะฮะ ได้ยาบ้ากับปืนไปแล้ว ฝ่ายปกครองเขาล่อซื้อยาไอซ์จากแก๊งค้ายา จากนั้น 19:55 น.เห็นรถ2คันนะครับ คันแรกเป็นรถเก๋งสีขาวกับรถกระบะอีกคันหนึ่งขับมุ่งหน้าไปทางถนนสายนิคมพัฒนา มีรถกระบะสีขาวตามไปติดๆแบบนี้นะครับ ไม่กี่วินาทีมีกระบะอีซูซุแคปสีบรอนซ์ มีรั้วกั้นด้านหลัง